มาดูดิ เขาป่ะ ก็เข้าดีนะ เพราะมันเพิ่มตั้ง 40% โอ้ Ultimate เหรอ ไม่ใช่ เสร็จไปครับผม แล้วไง แล้วไง มาดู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  โอ้โหมาดิครับอ้วงไป สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Pathfinder Ultimate Organ ว้า แม้ว่า Pathfinder แม้ว่า Ultimate Organ จะยิงยาก ยิงยากเหมือนปืนไฟอะแต่ว่า Pathfinder ของเราครับผมมี skill ล็อกขาว้า มันก็เลยทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่นิ่งๆ และ Ultimate Organ ของเราก็ยิงได้ครับผม หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น <laughs> ที่คิดไว้มันช่างสวยหรูนะบางทีศัตรูมันชอบตอนนี้มี phase shift ใช่ไหมพอล็อกขาได้ปุ๊บมันไม่ EMP ไงมันก็อาจจะ phase shift หนีได้ เราก็ต้องมาเล่นกันดูครับผม สำหรับ Ultimate Organ ก็จะอยู่ที่ Level 12 Mark 2 นะครับสำหรับ Pathfinder ก็จะอยู่ที่ Mark 3 เลย นักบินครับผมก็จะใช้คนนี้เลยครับผมจอห์นออสเตด ทุกครั้งที่เจ้า Pathfinder ยิง skill ใส่ใครเนี่ย ถ้าเขามีโล่ก็จะปิดโล่คนนั้นไป 3 วินาทีครับผม ไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าเจ้า Pathfinder ที่ใช้ Ultimate Organ เนี่ยมันจะยิงโดนศัตรูบ้างหรือเปล่าวะไปกันเลย ว้าว
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง Demon Brawler ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ
โอเคครับผมฝั่งนี้เยอะมากเลยนะ แน่แน่แน่ไอ้นี่ยังไม่เลิกยังไม่เลิก mark ไว้ครับผม เสร็จดีจ้าเสร็จดีจ้าเจอโล่ปิดโล่ไปอย่างนี้ก็หายงืบสิครับ ตัวอะไรวะเนี่ย ลวง มา ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะ โอเค ล่วงไปตัวหนึ่งครับล่วงไปตัวหนึ่งครับ ว้าว มาจ้ะ ล็อกไว้ครับผม <laughs> ไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้น้อง มาดิ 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 เอาดิ เอาดิ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ <laughs> เสร็จไหมล่วงไปครับ เอาเฟรเอาเฟร ล็อกไว้เลยครับผม mark ไป mark ไป mark ไปทีนึงล็อกไว้ด้วยครับ โดน โอ้ยหงุดหงิด <laughs> อยู่นี่เฮ้ยไซฟอนครับ เสร็จไปครับ 3 2 1รอล็อกครับผม mark ไปครับ โอ้โห นี่เป็นไงอะลงหวบหวบเลย เฮ้ยไฟเหรอไฟเหรอ ไปแล้วไงครับเรียบร้อยไป ว้าว เฮ้ยไอโลกิอ่ะตัวนี้ มาดิมาดิหัวบานดิหัวบานแฉ่งดิ ล็อกไว้ครับ เศษไปตัวครับผมรัมเพจว้าวปืนแรงจังเลยนี่ดูมันเข้ากันดีนะ skill ของมันที่ล็อกกึกเนี่ยเฮ้ยลุก ว้าวล็อกไว้ครับ ดูดิว่าจะเข้าไหม ตัวเมื่อกี้อาจจะเวลต่ำครับ โอเคเข้าแต่เราก็เข้าเหมือนกัน <laughs> ล็อกจึกไว้ครับตัวนี้ครับ mark ไว้โอเค ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย เมนเดอร์ครับ น่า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  ล็อกไว้ครับ อู้ โอเคเราหายตัวก่อน นั่นแหละ แล้วก็ชาร์จเต็มเร็วมากๆครับ mark ไว้ครับ ว้าว จัดไปครับผม เฮ้ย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 มาดิมาดิมาดิ แล้วไงครับ แล้วไงแล้วไงมาดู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  โอ้โหมาดิครับอ้วงไป Titan Slayer ครับผม มาเกิดอีกไหมเกิดอีกไหมฮิวก่อนครับ mark ไปครับ ให้เพื่อนเราจัดการเข้าเสากลางครับ มีตัววิ่งเสาเว้ย ตัวแสบตัวแสบนี่ โลกิใช่ไหม โอเคนะ ล็อกครับ มา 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 โอ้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 มันหายตัวหายตัว ไม่รอดเปล่า โอเค อ๋อไครซิสครับ เรียบร้อยไปครับ เสร็จไปตัวหนึ่งว้าว ว้าว โอ้ตัววิ่งเสาโดนแล้ว <laughs> โอเคครับล็อกครับ นี่ไงนี่ไง มาเอ้ยมันหา ปัญหา ไอ้ปืนบายนี่โคตรแสบเลย มาดิครับผมมาดิครับผม mark ไปครับ มาดิมาล่วงไป วู้ไอ้นี่ตัวสุดท้ายแล้วล่ะครับผม <laughs> ต้องโดนพี่แล้ว แน่แน่ mark ไปครับ โดน Rampage ครับ พี่มาหาอะไรน้อง ก็ไลฟ์ไปครับ เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งหมดยัง หมดยัง ว้าว เฮ้ยโคตรแรงอะถ้าเกิดแบบโดนล็อกได้แล้วยิงอัดเต็มๆนะไททันนี่ก็ไม่รอดนะ โอเคครับผมเพิ่มรางวัลสิจาก4ล้าน6ล้าน7ครับ เอ้ย13 คิว8เสา ตัวนี้ อุ้ยเสร็จป่ะเสร็จไม่นิดเดียว โอเคครับ ล็อกไว้ครับ มันหายตัวก่อนเลยว่ะ โอเคนะโอเคนะมา ต่อครับ จัดไปจัดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟเลียเหรอ ล็อกไว้ครับผมเฮ้ยแหมใส่เฟเลียใส่เฟเลียครับ โว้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 จะไปไหน แหม คิดว่าจะรอดเหรอคิดว่าจะรอดเหรอ ระวัง เฮ้ยเฮ้ยมันดันทำไมเนี่ย ตัวนี้ครับตัวไหนดีตัวนี้แล้วกันอะ อัดเข้าไปครับผม ว้าวว้าวว้าว โดนไหมโดนเอ้ยมันหายตัวเลย มาเข้าไปครับ เสร็จเสร็จ อู้ยลิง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  แน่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  ล็อกไว้ครับ ก็โดนไม่ดี <laughs> เฮ้ย คือบางทีแบบเนี่ยเราไม่มีโล่ไงแต่ว่ามันก็ดูอึดนะเจ้า Pathfinder นะ ไม่ได้ขี้เรเลยนะเนี่ย Rampage ไปครับ ไม่โดน EMP เหรอ ใครโดนบ้างวะเนี่ยงงกันหมดแล้วเนี่ย โอ้โหไฟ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  โอ้ ultimate เหรอไม่ใช่ เสร็จไปครับผม แน่หายตัวจ้า แน่แน่อย่ามั่วอย่างนี้ดิล็อกครับ เสร็จไป แหม โอ้โหโว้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 เฮ้ยแหมมันยิงยากนะเนี่ยเราเนี่ย โอเค คือ <laughs> จบโคตรเร็วไม่ถึง3 นาที โอเค เราจะนะประมาณนี้ น้อยมากอะอะไรเนี่ยไปไปไป อย่าไปกลัวเลยครับล็อกไว้เลย โอ้โหเจ็บปวดปะเจ็บปวดปะ ว้าวว้าวว้าวมาดิมาดิ mark ไปครับ ว้าวครึ่งหลอดครึ่งหลอด <laughs> ไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่นครับ2 1 mark ครับ โอ้ อาจจะให้ลีสว่ะลีชิ่งมาหาเรา เดี๋ยวเราเข้าเสากลางดีกว่าครับผม ล็อกไว้เล่นๆ โอเค เข้าเสากลางก่อนนะ เฮ้ย <laughs> ซากกลิ้งมา ตัวนี้ครับเฮ้ย เพื่อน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 มาเดล็อกครับ แหงเฟซชีฟจ้า แล้วไงจ้า ล่วงครับ นี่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 เฮ้ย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 ตัวอะไรมีโล่ครับล็อกไว้ก่อนเลยครับผมทำลายโล่ไปเฮ้ยมันหลบอยู่ข้างหลังพอดีเลยอะ ดูเฉียวได้ไหม ร่วงครับ assist ไปเฮ้ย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  ไงไอ้ปืนโค้งไอ้ปืนโค้งตัวแสบเดี๋ยวก่อนนะ2 1ล็อกครับ แหม เฮ้ยมันแล้วเพื่อนเราเขา phase shift หนีไปด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ไหนปืนโค้งอยู่ไหนเมื่อกี้ฮะฮะ อุ้ยลิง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  เดี๋ยวเดี๋ยวแหมมาทีสิมาทีสิ โอ้ย phase shift ครับผม ไม่รอดเปล่าไม่รอดเปล่านิวนูนนูนไททันเหรอ โอ้โห mark ใส่ไปครับผม ให้เพื่อนให้มันรับ damage เยอะๆโอเคนะโอเคนะ ไม่ใช่ราฟอีกนะไม่โอ้โหเฮ้ยมันบินแล้วมันบินแล้ว ว้าวว้าวแรงแรงแกเขาไม่รอดนะ นี่ลุกครับ เราแอบยิงตรงนี้ดีกว่า ล่วงไป เดี๋ยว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  โอเคนะเฮ้ยซากอะไร mark ไปครับ โอ้ย rampage ครับผมหิวหิวก่อนเลย โอเคไปแล้วไปแล้วเพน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  ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มา ตัวข้างล่างครับ ไม่ได้ว่ะตัวล็อกไว้ก่อนเลยครับผม การมันหนีการมันหนี อุ้ยอะไรยิงมาไอ้นี่ไอ้อิมูกิอะฮะ mark ใส่เข้าไปเลยครับผม จิงจอง <laughs> เฮ้ยเสากลางอีกอะไรไอ้ตัวอีมูไอ้ตัวสกายล้อเมื่อกี้ ยิงนะกลิ้งนะเรานะ2ล็อกครับผม mark ไว้ เสร็จป่ะเสร็จป่ะ เสร็จไหมเสร็จไหม โอ้โห วิลุกเดี๋ยวก่อนชาร์จก่อนครับ mark ไปเลย มาดูดิ เขาป่ะ ก็เข้าดีนะ เพราะมันเพิ่มตั้ง 40% เฮ้ยตกใจหมดอันนี้เหลือแค่นี้กันแล้วเหรอ อาโชไปครับโอ้โหเสร็จเลยเพื่อนเราเก็บไป มาดิครับ โดนเต็มเต็มอ่ะโดนเต็มเต็มอ่ะสาดกระแสเข้าไปขนาดนี้ครับ ล็อกครับ ล่วงไปตัวนึง เฮ้ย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  มา ล็อกไว้ครับ กดไลค์กันไปครับ โดนสิจ๊ะโดนสิจ๊ะ มาตัวอะไรวะเนี่ย ลาวนาครับ โอ้โหเป็นรอด แหม <laughs> เฮ้ย นี่ก็ Pathfinder Organ ตัวเดียวเลยนะ สุดยอดเฮ้ยมันดีนะมันแบบเนี่ยอาวุธระยะใกล้ๆนะใช้การล็อกปุ๊บปั๊บโอ้ยเสร็จเลยเพิ่มรางวัลดูดิครับผม แหม1.9 ล้านเองโถยิงไปน้อยหนึ่งเป็น2.8 ล้านครับ ยิงไป10 kill แต่ว่าได้8เสาด้วยนะว้าว โอ้โหเฮ้ยผลงานดีตบมือ ว้าว คือก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเฮ้ยมันทำงานดีนะ ศัตรูอ่ะมันแบบกำลังเข้ามาปุ๊บเราล็อกปั๊บแล้วยิงสวนกลับเข้าไปนิ่งๆครับผมว่าชุดเดียวนี่เจ็บปวดมากๆเผลอก็บินได้เลยและยิ่งไททันโอ้โหเฮ้ยไอผมว่าไอปืน Ultimate Organ มันเหมือนว่า มันเจาะความต้านทานหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ phase shift ตามที่คิดไว้เลยโคตรเยอะ บางทีล็อกปุ๊บ กำลังจะยิงปั๊บ phase shift หนี <laughs> แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้โดรน Seeker เลยละบางทีมันอาจจะมีปัญหากับเจ้าพวกลิงหรือว่าอิมุกิอะไรอย่างงี้ครับผมที่มันหายตัวแล้วเราก็ไม่สามารถมองเห็นมันได้ไงแต่ยิ่งเจ้าอิมุกินะล่อนไปล่อนมาล่อนไปล่อนมาอยู่บนหัวอย่างเงี้ย ก็เหนื่อยใจครับผมแต่ก็ได้แหละผมว่ามันก็หายตัวไม่นานเราก็ใช้ความพลิ้วของเราเพราะว่าเวลาเราใส่ skill ให้ใครแล้วเราไอ้ศัตรูตัวนั้นโดนเพื่อนเรา kill ได้หรือว่าเรา kill ได้ครับผมมันก็จะได้ effect hunter ใส่ให้เรามาแล้วก็จะยิงแรงขึ้นวิ่งเร็วขึ้นนะ โอเคแต่ประเด็นก็คือล็อกขาแล้ว Ultimate Organ ซัดโยนเข้าไปเนี่ยเฮ้ยมัน work มากๆเลยเดี๋ยวต้องลองปืนอย่างอื่นดูครับผมว่าเวลาล็อกขาแล้วปืนอะไรที่มันยิงยากต้องล็อกขาอย่างปืนไฟอย่างนี้นะต้องลองมาดูอีกทีนึงครับผม สำหรับวันนี้ผมและ Pathfinder Organ ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล